สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วค่ะนางบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนเลย เป็นอาทิตย์กว่าๆพุ่นน่ะจ้ะจักว่านางยากหยังมีแนวยากอยู่หั่นล่ะจ้ะมีแนวยากแนวไปอยู่มื้อนี้นางก็เลยอั่นสิพาพี่น้องมากินอั่นอาหารเฮาก็สิมีซุปหน่อไม้จ้ะพี่น้องเบิ่งดูจ้ะซุปหน่อไม้ใส่ในงาขั่วงาหอมๆใส่แล้วก็นี่จ้ะลาบหมูเฮาผักกินกับเฮาก็มีอั่นผักชีแล้วก็ผักกาดขาวกับบักแตงกับหอมน่ะจ้ะแต่ว่านางก็ได้อั่นตำแจ่วปลาแดกไว้นำจ้ะคั่วบักพริกอั่นคั่วบักพริกซุบหน่อไม้นี่ล่ะก็เลยคั่วหลายตำแจ่วปลาแดกไว้กินนำจ้ะนี่จ้ะนึ่งข้าวร้อนๆเฮาเว้าแล้วก็กลืนน้ำลายไปนำจ้ะมาจ้ะมากินนำนางนางกันยากอยู่นำเรือนนำซานนี่ล่ะจ้ะยากหยังตินางอั่นจัดงานวันเกิดแล้วก็เฮ็ดงานขึ้นบันแล้วก็เอิ้นหมู่บ่แม่นขึ้นบ้านใหม่บ่แม่นหยังดอกจ้ะก็เอิ้นเพิ่นมากินข้าวกินน้ำซุมนำผู้พี่เพิ่นเคยรู้จักกันจั่งซี้นะก็ไปป่าไปหยังนำกันเพราะเพิ่นรู้จักบ้านจักช่องนางก็กินก็หลายอย่างจ้ะนางก็ได้เฮ็ดเฮ็ดอั่นว่าสิถ่ายคลิปยาวยาวก็บ่ได้ถ่ายผู้นั้นผู้นี้มาแล้วก็บ่ได้ถ่ายเลยจ้ะก็คาเฮ็ดแนวกินต้อนรับเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หั้นล่ะลาบหมูนี่ก็จะอั่นเหลืองานล่ะจ้ะหมูสับไว้เหลือหลายเนื้อก็เหลือเบิดน่ะแนวเบิดน่ะเบิดข้าวปุ้นข้าวปุ้นน่ะลวกสองเทื่อพู้นน่ะเฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้องว่าจักยากบ่ยากจักลืมคักบ่ลืมจัดงานวันเกิดจัดงานวันเกิดเค้กบ่ได้เป่าอะนะจ้ะเว้าสู่พ่อใหญ่ฟังพ่อใหญ่หัวขวัญจัดงานวันเกิดก็อั่นผัวบ่ได้อยู่นำจ้ะเราไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานกลับคืนมาค่ำค่ำจนว่าหมู่เลิกหนีเบิดแล้วเลาค่อยมาตามที่จริงมื้อนี้ plan น่ะว่าสิไปสวีเดนมื้อนี้น่ะจ้ะบัดนี้หัวหน้าเลาโทรมาให้ไปเฮ็ดงานเราก็เลยได้ไปคือนางว่าหั้นล่ะคือนางเคยเว้าไว้หั้นล่ะเลาเฮ็ดงานบริษัทใหม่นี่มันบ่คือเก่าเขาโทรมาก็ได้ไป plan บ่แน่นอนคือจั่งอั่นบริษัทเก่ากับข้าวเหลือหลายหมูกับเนื้อเหลือหลายส้มหมูจนได้คั้นอั่นส้มปันกันกับพี่เพิ่นไปกินนางก็อั่นลวนมาลาบนี่ล่ะจ้ะ เผ็ดเผ็ด อันนี้ก็เผ็ดค่ะไม่ได้เผ็ดเผ็ด อืมคือคุยยากแท้เนาะพี่น้อง ฝนตกตลอดจ้ะ เมื่อวานก็ยิบยิบอยู่ ฮ้อนข้าวก็ฮ้อนฮ้อน นึ่งข้าวใหม่ๆแล้วก็มาเลยนี่จ้ะ ลาบหมูจ้ะ ซดเอามันคุยยาก พ่อใหญ่ก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานหมู่บ้านค่ำๆว่าสิกลับมาอีกมื้อนี้ว่าซั่นเนาะ จักสิได้กลับบ่ได้กลับ จักหน่อยนะ จักหน่อยนางก็เบิดเวลาสนุกแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่านางสิได้ไปเรียนแล้ว อั่นเขาส่งอั่นข้อความมาหานางแล้วมื้อนี้ จัดงานวันเกิดก็สนุกสนุกค่ะพี่น้องม่วนม่วน จัดงานวันเกิดเนาะเนี่ยผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าบ่ได้พ้อกันจั่งซี้นะฮะอันเป็นการ เอิ้นเพิ่นมาพ้อกันก็มีจ้ะ เพิ่นรู้จักกันแต่เพิ่นบ่ได้พ้อกันโดนจั่งซี้นางก็เอิ้นปานว่าเอิ้นมารู้จักกันแล้วเอิ้นมาเห็นหน้ากันผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าม่วนกัน คือนางว่าล่ะหลายคนบ่มีไผฟังไผจักไผสิเว้าก่อน นางก็เลยบ่ถ่ายคลิปจ้ะนางก็ให้เพิ่นอยู่แบบม่วนๆของเพิ่นไปเลย สนุกสนาน จนค่ำจนดึก ค่ำมาแล้วบ่พอบ่แล้วเด้อจ้ะไปต่ออีกพากันเข้าไปต่อในเมือง บ่แม่นตีสองหรอนางฮอดบ้านน่ะ อยู่เทิงหั้นเป็นของขวัญวันเกิดเดะล่ะจ้ะ พวกพี่เพิ่นรู้ว่านางมักดอกไม้เพิ่นก็ซื้อดอกไม้ให้ เพิ่นรู้ว่านางเฮ็ด YouTube เอ้ยนางลืมบอก ถ้วยใบนี้ก็แม่นนี่นี่จ้ะซ้ำใบเนี่ย เพิ่นก็ซื้อให้นางของขวัญวันเกิด เพิ่นว่าฮู้ว่านางเฮ็ด YouTube เพิ่นก็ว่าเอาตำบักหุ่งใส่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวใส่นี่กินเข้าไปเพิ่นว่าตายซั่นนี่ว่าสิจ่อยมันสิบ่จ่อยดินี่นางว่า ว่าแล้วก็หัวขวนกัน ได้ของขวัญนั่นมีแต่แนวถูกใจค่ะเพิ่นฮู้ว่านาง แนวเพิ่นเห็นนางแต่งตัวเพิ่นอยู่อยู่นำกันจั่งซี้เนาะเพิ่นก็ฮู้แล้วเนาะคนเนาะ เพิ่นก็ซื้อดอกไม้ให้แหน่ซื้อถ้วยให้แหน่ แล้วก็มีอันถาดใหญ่ๆอีกนะจ๊ะ ถาดปิ้งย่างอิหยังเนี่ยเพิ่นก็ซื้อให้ พวกอัน เครื่องดื่มพี่เพิ่นก็ซื้อมาให้อีกจ้ะ หลายๆขวด น้องอยู่โรงเรียนนำกันหั่นก็ซื้อกางเกงให้โอ๊ยหลายอย่างจ้ะได้หลายอย่างได้หลายอย่างก็ก็ดีใจขอบคุณเพิ่นอยู่ดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นมาน่ะดีใจปานหยังย้านแต่เพิ่นบ่มาหาซื้อเท่าใดก็บ่พอแนวกินน่ะย้านแต่เพิ่นบ่อิ่มเหลือบัดทีนี้เหลือคักปานหยังแนวกินน่ะเหลือแล้วอั่นมื้อนางจัดงานมื้อวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เอิ้นก็มากินนี่เดะค่ะมากินจนบ่เบิดเนาะบ่เบิดแล้วคั้นส้มปั่นกันค่ะส้มหมูม่วนคักหลายไปไหลไหลไปต่อคาราโอเกะในเมืองพู้นน่ะจ้ะคาราโอเกะร้านไทยม่วนฟ้าปีนไว้มันอยู่หน้าร้านบ้านเราเอาโลดเขาจ้างห้าร้อยแสดงห้าหมื่นพู้นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยนางม่วนหลายบ้านมันมีแต่เจ้าของนั่นจับไมค์เอาโลดสองคนกับอีกผู้หนึ่งกับป้าอีกผู้หนึ่งป้าแววผู้ที่ไปเก็บหมากไม้นำกันล่ะจ้ะเพิ่นไลฟ์สดอยู่นางบ่ได้เฮ็ดหยังเจ้าของงานบ่มีรูปเลยค่ะมีแต่คนอื่นถ่ายมาถ่ายรูปแนวท่านบัดบัดจะได้ถ่ายน่ะได้ถ่ายอยู่นี่ค่ะภาพรวมนางขอนางก็เลยบอกเพิ่นว่าขอขอภาพรวมแนวนั้นก็เลยเลยถ่ายแค่นั้นล่ะจ้ะอันตอนกินตอนอันอื่นเนี่ยนางบ่ได้ถ่ายเลยเพราะว่านางก็ค่ายากค่ายากย้านเพิ่นขาดนั่นขาดนี่นะจ๊ะบ่เบิดหลายดอกจ้ะแนวกินบ่เบิดหลายเบิดแต่ข้าวปุ้นเครื่องดื่มเนี่ยบ่เบิดนางก็บ่ได้กินตอนกลางเว็นนางไปกินกลางคืนพุ่นน่ะกินกลางคืนมาแล้วเมาตั้งแต่คืนวันนั้นเสาร์จนฮอดวันอาทิตย์วันอาทิตย์นำเบิดมื้อแล้วจ้ะค่ำมาพุ่นค่อยๆส่วงนางน่ะกินโพดกินโพนั่งเว้ากับพี่เพิ่นว่าห่างกันสักพักไปจั่งเฮาอะครับเมื่อวานนี่ก็ยังไปอยู่เด้อค่ะไปกินกันอีกที่หมู่บ้านน่ะอืมนางเอิ้นพี่เพิ่นมาเพิ่นบ่มาเพิ่นไปธุระเมื่อวานนี่เพิ่นเลยเอิ้นนางไปเอาของขวัญเมื่อวานน่ะก็จะได้กินอีกหั้นน่ะกลับมานางก็สะลึมสะลืออีกอันเก่ายังบ่ทันได้ไปออกเบิดอยู่อันใหม่มาอีกแล้วจ้ะนางน่ะจักหน่อยก็เบิดสนุกดอกแบกโรงเรียนมาที่นี่ เดี๋ยวจะได้คุยใหม่อยู่อย่าง แซ่บแซ่บพี่น้อง ซุปหน่อไม้ ซุบหน่อไม้นั่งกันที่เราจะฟังซุบหน่อไม้นี่ก็ ต้มว่าจะไว้พี่เพิ่นกินกับลาบมื้อนั้นน่ะ อันมื้อแรกวันอาทิตย์มื้อมื้ออื่นกันมากินอีกกันน่ะ ต้มแล้วบัดนี้ลืม จนไหม้ค่ะดีแน่ว่าหม้อหุงข้าวมันเป็นหม้อหุงข้าวนั่งต้มใส่หม้อหุงข้าวเนาะนั่งนึ่งข้าวแล้วแล้วนั่งเลยต้มใส่น้ำมันก้นหม้อนึ่งก้นบ้านเฮากันบ้านเฮากันมันก้นหม้อนึ่งเนาะนั่งเลยต้มลงหม้อหุงข้าว บัดนี้มันน้ำเบิดมันแห้งมันตัดไปเองเลย พ่อใหญ่ว่า เธอได้ข้างหม้อยังไว้บ่มันคือขิวว่าซั่นบ่ว่าซั่นนางว่า บัดกินอิ่มแล้วแล้วพี่เพิ่นสิเมื่อบ้านนางย่างไปเอากระเป๋า ไม่เพิ่นเพิ่นลืมกระเป๋าไว้บ้านนาง จังค่อยเห็นว่าเจ้าของต้มหน่อไม้ยังค่อยฮู้ไปเปิดเบิ่งโอ้ย นี่ล่ะมันขิวนี่ล่ะซั่นดอกดีว่าแต่มันเป็นหม้อตัดนะพี่น้อง หม้อหุงข้าวอันที่นั่งน่ะ น้ำแห้งมันบ่ตัด ตายซั่นดอกนางว่า มันยังว่านั่งก็เลยเอามาอันเอาส้อมมาเคียนซุปนี่แหละ <laughs> ผมว่านั่งเลยเคียนในตู้เย็นไว้มาซุปเนี่ย ต่างจะเป็นหน่อไม้เผาซั่นนางว่า แซ่บกว่าพี่น้อง ผู้บ่ได้พ้อกันนั่น หมู่นางก็มีทั้งน้องที่เรียนนำกันมีทั้งพี่ที่เพิ่นเรียนนำกันแล้วก็มีพี่ที่ไปเก็บหมากไม้ นำกันจังซี้นะ เพิ่นบ่รู้จักกันเพิ่นก็รู้จักกันจังซี้นะครับ ได้หมู่ใหม่หลายคนจังซี้นะ หมู่ต่อหมู่ก็รู้จักกันไปจังซี้นะจ๊ะนางก็ดี น้องนางก็บอกเพิ่นแอดเฟซเอากันเอาหยังเด้อเอิ้นกันนั่น ไปไสอันนั้น เห็นกันเขาได้ถามกันจังซี้นะจ๊ะ ดีอยู่ แซ่บแซ่บ จักสิกินหยังก่อน อืม เว้ากับพี่เพิ่น ซุปหน่อไม้ต้องมีใบขิงเนาะ ใบขิงหาก็ได้ผู้ละใบอ่ะเพื่อนเอาขิงปลูกหาก็ได้ผู้ละใบสองใบของพี่เพิ่นน่ะได้สองใบของนางหาก็ได้ใบเดียวนึง อืมจักสิเผ็ดหยังก่อน แจ่วบ่ได้จ้ำเด้อแต่ว่าก็ตำไว้ เพื่อยามเราบ่มีแนวกินบ่ได้จ้ำแจ่ว อื้อหือพี่น้องเผ็ดหลายฮะเนี่ย นางบ่ได้เอาน้ำมานางจะได้ไปกินน้ำแล้ว สดหอยกินบ่เบิด อิ่มแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นั่งกับพี่น้องมากินข้าวกับซุบหน่อไม้กับลาบหมู แล้วก็พูดคุยกับพี่น้องธรรมดาเนี่ยนะจ๊ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางเอกแซ่บกอมเลยนะจ้า สวัสดีจ้า